ดูแลสามีอันไหนเหนื่อยกว่ากัน
โอ้โห
เลยจ้ะ
ลูกชายคนเล็กกับลูกชายคนโต
เออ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 
เออ ลูกชายคนเล็กคนโตเลย
ต้อง balance ชีวิตค่ะ
อืม
เออ
อืม
เออ
คุณแม่ลูกสองเป็นยังไงบ้าง
ลูกแม่ลูกสองใช่ไหม
เออมันแบบในความรู้สึกเราเคยคิดจะมี moment แบบนี้บ้างไหมสองคน
ไม่เคย
เออ
ไม่คือจริงๆเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะแบบว่าโอ๊ยชีวิตนี้จะแบบว่าฉันจะ plan จะแบบมีลูกอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบว่าเป็นชีวิตสาวโสดสวยๆแต่ว่า
จ้ะเออ เออเออ
พอมีลูกแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
เหมือนเขาเปิดโลกเราอะ
ค่ะ
อืม
ทำให้รู้ว่าแบบว่า
เออ
เป็นมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่แบบน่ารักมีคุณค่าอะไร
อืมเออ
อืม
มีหนึ่งก็ไม่คิดว่าจะมีสอง
ไม่หนึ่งคนเมื่อกี้แซวเล่นเมื่อกี้สามี <laughs>
อ๋ออ๋อ
ใช่
สามีเป็นคนโต
ใช่
อ๋อสองคน
ตอน
สามี
อ๋อ
นี้พัฒ
คือลูกคนโต
เข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นาการลูกมันเป็นไงบ้างตอนนี้
เป็นไงบ้างเออ
อะไรนะคะ
พัฒนาการลูก
พัฒนาการ
ดีค่ะถือว่าพัฒนาการดีมากก็คือตอนนี้เขา1 ขวบ 7 เดือนแต่วิ่ง
อ่า
วิ่งแล้วก็แบบรู้เรื่องทุกอย่างพูดอะไรคือรู้เรื่องหมดเลยแล้วก็เริ่มพูดได้พูดตามได้เยอะมากแล้วอะไรเงี้ย
อันนี้คือเรากับสากับแฟนเลี้ยงกันเองมีผู้ช่วยไหม
มีคือมีพี่เลี้ยงที่มาอยู่ด้วยกันคือมาช่วยเลยตั้งแต่แบบ
อ่า
10 วันที่กลับมาอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะแบบช่วยเขาโดยการที่แบบมันจะมีพวกของเล่นเสริมพัฒนาการอะไรแบบเนี้ยที่ก็จะให้เขาเล่นแต่แบบนั้น
อ่า
อ่า
แล้วก็พาไปพวกแบบ playground ที่เล่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืมเพราะมีอย่างนี้แล้วมันอยากมีอีกคนอย่างนี้ไหมหรือว่า
คือต้องบอกว่าเนี่ยจากวันที่คลอดจนวันเนี้ยยังนอนไม่พอสักวันเลย
เพราะว่า
<laughs> ไม่เพราะว่าโดยปกติแล้วอย่างเด็กเล็กอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเหมือนเขาจะตื่นกลางคืนเยอะมันก็จะมีรอบเพราะเรารู้สึกว่า
อืม
เอามาทานนม
ใช่เราก็อยากจะเต็มที่ด้วยจนถึงตอนนี้นี่ก็ยังแบบมีปั๊มนมด้วย
อืม
ใช่
กี่ชั่วโมงครับทุกวันนี้
กี่ขวบแล้วอะ
ขวบฝ่า
ขวบ 7 เดือนแต่ยังปั๊มนม
เดือน
กี่ชั่วโมงครับที่พี่แนนนี่ได้นอนทุกวันนี้
ก็ประมาณ5ถ้าเกิดตอนนี้ถือว่าเยอะนะคะ5 ถึง 6 ชั่วโมงแต่ถ้าช่วงแรกๆเนี่ยคือไม่ค่อยมีเลย
จริงๆก่อนที่จะแบบมีทำกันบ้านไหมว่าเออเราอาจจะต้องเจอเวอร์ชันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
มาทำการบ้านตอนท้อง
อ๋อ
เราก็แบบเตรียมตัวเตรียมใจแล้วมีเพื่อนที่มีลูกอ่ะเขาพูดไว้เขาบอกว่านอนเยอะๆนะเดี๋ยวจะไม่ได้นอน
อืม
อ่า
อืมอืม
<laughs> เราก็ไม่เคยเชื่อเลยจนกระทั่งออกมาก็คือจริง
เออ จ้ะเออ
อืมย้อนกลับไปเมื่อกี้บอกว่า
อืม
เมื่อกี้ย้อนกลับไปว่าทำไมถึงยังต้องให้กินนมอยู่
เพราะว่าคือจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ศึกษาว่าท้ายที่สุดนมแม่คือดีที่สุดแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเราทุ่มเทเวลาของเราอะแค่2 ปีแรกเองคือนี่วางไว้2 ปีแล้วมันจะดีกับเขาทั้งชีวิต
อืม อืม
หรืออย่างอาหารอย่างเงี้ยเขาเริ่มกินตั้งแต่6 เดือนนี่ก็ทำทุกมื้อเลยนะ
อืมอืมอืม
ทำเอง
ทำเองทำเองทุกมื้อเราก็ดูโภชนาการไม่ให้กินขนมไม่ให้กินน้ำตาลคือเราแบบโอ้โหแบบเป๊ะมากเพื่อวางรากฐานชีวิตเขาอะไรเงี้ย
อืม
อย่างนี้เราก็คือต้องปั๊มนมเก็บไว้ตลอดหรือว่ามีสต็อกอยู่แล้ว
ไม่สต็อกเนี่ยใช้หมดไปแล้วตอนป่วยที่ผ่านมา
อืม
อ่
อ่าอ่า
แล้วตอนนี้ก็เหมือนแบบปั๊มรอบต่อรอบแล้วพยายามเก็บ
า
อ่า
เพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแต่
โทษทีมันยังมีอยู่เหรอหมายถึงว่า
เออใช่น่ะสิ
ก็มีคือเหมือนเราก็ไม่เคยหยุดไงคะแต่มันก็จะมีแบบน้อยลงบ้างกว่าตอนแรกอะไรแบบเนี้ย
อ่า อืม
อืม
ใช่
แล้วพัฒนาการลูกเป็นยังไงบ้างพอได้กินนมจากเรา
โอ้ก็คือเขาแทบไม่เคยป่วยเลยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เหมือนแบบเขาเจอเชื้อไวรัสจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ป่วยแต่หายเร็วมากคือไข้ขึ้นสูงมากนะแต่ร่าเริง
อืม
อื
ใช่
<laughs>
เออ
ไข้ขึ้นแบบ
คือยังไงเบิกบาน
คือไม่ร้องไห้
เบิกบานก็มีร้องไห้งอแงบ้างตื่นมา
เออ
เออ
ร้องตอนคืนบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่แบบเหมือนเขาแข็งแรงมากแล้วเขาหายเร็วมากเหมือนร่างกาย recover เร็ว
หรือว่าเพราะ DNA พ่อกับแม่เพราะว่าพ่อก็เป็นฟิตเนสแม่ก็แบบว่าออกกำลังกายมันรู้สึกว่าส่งผลถึงลูก
เป็นไปได้เพราะก็ตัวใหญ่เป็นเด็กที่มีกล้ามเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เล่นแข็งแรง
คุณสามี คุณสามี support ยังไงบ้างฮะเรื่องการเลี้ยงดูลูก
โอ้โหเรื่องจริงๆคุณสามีเขาจะเป็นอารมณ์แบบว่าเขาจะชอบเล่นด้วยมากกว่า จะชอบเล่นด้วยแต่ว่าอย่างแบบเรื่องเลี้ยงอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่าปล่อยให้นี่เป็นคนดูแลแล้วก็พี่เลี้ยงแล้วเขาก็จะมา support เวลาวันที่พี่เลี้ยงหยุด
อ่า
หรืออย่างช่วงกลางคืนในช่วงที่แบบว่าเด็กๆเลยเนี่ยเขาก็จะแบบตื่นขึ้นมาช่วยกันสลับ
อืม
อืมไม่งั้นถามเลยคุณสามีเราชอบทำคอนเทนต์เนอะ
เออ
คอนเทนต์เพื่อเอาลูกไปวางแล้ว
<laughs> บังคับ
ก็อุ้มแม่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไงบ้างคนก็แบบไปวิดไปวาดใน TikTok
คนชอบ
โอ้ดีใจค่ะก็ขอบคุณที่ชอบนะคะตอนนี้ก็มีเวลาทำคอนเทนต์น้อยลง
แต่เหมือน
<laughs> จริงๆคน
ไม่ค่ะ
ความหวานความแซ่บคู่เราก็ยังไม่ลดลงเลย
ก็คือเราพยายามอันเนี้ยมันเป็นความเห็นตรงกันของเราสองคนเนาะเราพยายามจะบอกว่าถึงแม้เราจะมีลูกอะแต่คือเราก็ยังเป็นคนรักกันอยู่นะคือชีวิตในความเป็นคนรักอะเราก็ต้องคอยเติมเต็มให้กันไม่ใช่จะปล่อยให้มันแบบเหือดแห้งอย่างสมมติแบบต่างคนต่างทำงานกลับมาอะไรเงี้ยค่ะรู้แล้วว่าต้องอยู่กับลูกแต่เราก็จะแบบทุกครั้งที่เจอหน้ากันต้องกอดกันนะ
อืม อืม ค่ะ อ่า
วันนี้ยังไม่ได้แบบไม่ได้กอดกันเลยไม่ได้จุ๊บกันเลยไม่ได้แบบ เหมือนแสดงความรักเลยอะไรเงี้ยก็ต้องแบบเหมือนทำกับมันทุกๆวัน
อืมอืม อ่า แต่อย่างคอนเทนต์
แล้วจริงๆใครเป็นคนเริ่มทำคอนเทนต์
นี่เริ่มทำค่ะคุณสามีเขาไม่ใช่อะไรแบบนี้เลย
อ๋อเห
อ่า
เออ
รอ
ใช่ตอนแรกๆมีขู่บังคับหลังๆเริ่มส่งคอนเทนต์ตัวอย่างมาให้
เออ อ่
เอาแบบ
แต่ทำไม
า
นี้
สามีเราดูเล่นเนียนกว่าเราอ่ะ
ใช่ไหม
เอออย่างเวลาแบบว่าจะอุ้มเราหรือว่าเอาลูกวางหรือว่าพาเข้าห้องอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่า
เนียนเนียน
ดูเขาตีบทแตกนะ
อาจจะเพราะว่าเขาไม่ใช่สายอะไรแบบนี้เขาก็เลยแบบเป็นธรรมชาติมากกว่าหรือเปล่าอาจจะมีความแบบ
อ่าแต่คนเขียนบทคือเรา
คนเขียนบทคือเราค่ะ
อ่
เออ
หลายคนก็เลยแซวว่าอยากโดนอุ้มแบบเราบ้าง
า <laughs>
เออจริงๆรู้สึกไงบ้างกับ
เออ เขาคำ
คอนเท
อยาก
นี้
นต์
โดนใครอุ้มอยากโดนสามีอุ้ม
อยากโดนสามีอุ้มเออทุกคนอยากเป็นแนนนี่อ่ะ
คอนเทนต์แนวคอนเทนต์ เออ
รู้สึกยังไงรู้สึกไง
รู้สึกกับคอนเทนต์แนว 18บวกรู้สึกว่าทำให้คนชวนคิดต่อ
เออคุณ ใช้แนวติดเรทเนี่ย
ก็จริงจริงๆก็อยากให้ขำๆ enjoy กันไปอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
เออ
เออ
บางทีนี่ก็เป็นคนที่จะแบบเวลาว่างๆก็นั่งชอบเปิดดูอะไรขำๆเนี่ยแหละเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำแบบเนี้ย
เออ
อ่า
ให้คนที่ติดตามเราเขารู้สึกแบบสนุก enjoy มากกว่า
อืม
จริงๆมันแค่คอนเทนต์อย่างเดียวใช่ไหม
แค่คอนเทนต์แค่คอนเทนต์
พอจบพอถ่ายจบมันไม่ เอาก็เห็นว่าปิดประตูห้องนอน
ไม่รู้สินะ
จริงๆเวลาคนมาเม้นเขารู้สึกไงบ้างอ่านเม้นบ้างแบบว่า
เออได้อ่านได้เออ
อ่านค่ะอ่าน
ยังไงบ้างเม้นที่รู้สึกว่าอู้
ก็หลายๆคนก็แบบบางคนก็อินก็แบบน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออคนจะมองว่าเป็นคู่แซบถึงจะรู้สึกว่าเราแซบแซบจริงไหมคะ
พูดแซ่บ แซ่บยังไงอะ
หมายถึงว่าแบบ
หมายถึงด้วยความที่แบบว่าสามีเราก็คือคอนโดมันร้อนเสื้อผ้าอาจจะใส่
เออ เออถอดเสื้อ
อ๋อ
ไม่ค่อยครบชิ้น
เราก็เป็นแบบเซ็กซี่ด้วย
เออ
นาง
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยอยู่บ้านไม่เคยใส่เสื้อเลย
เออ
บ้านอยู่ไหน
ว่าจะ
อาจจะแล้วพอมันลงไปอย่างนั้นเขาไม่ใส่เสื้ออย่างเงี้ยมีคนเข้ามาเม้นแบบว่าอยากสิงร่างเราบ้างไหมหรือว่ามีไหม
เออ
มี
เออ
เออ พี่แนนนี่ห่วงไหม
แต่จริงๆเขาเป็นคนขี้อายมากเป็นคนขี้อายคือถ้าเกิดอยู่ข้างนอกสมมติเขาเข้ามาเขาเห็นคนเยอะอย่างเงี้ย
อ่าหรอ เออ
เออ
คือหายไปแล้วนะ
จ้ะเออ
อ่า
คือแบบเปิดห้องเข้ามาอย่างเงี้ยปิดเลยนะ
อืม
เออ
อ้าว
อ่า
ขี้อายมาก
อ้าวแต่เวลาทำคอนเทนต์ไม่ใส่เสื้องี้เขาไม่อ่านเวลาคนเข้ามาเมนคนเข้ามาแบบ
ไม่คือเขาไม่ได้เห็นเหมือนแบบอะไรไม่ได้เห็น react ไม่ได้เห็นการตอบโต้ของคนไงคะใช
อ่า คือชีสบายใจในพื้นที่
่
เขาไม่แต่แอบอ่าน
ของเขา
feedback ของเขาแอบอ่านที่เขาคอมเมนต์
เป็น
เขาอ่านคือเขาอ่านภาษาไทยไม่แข็งแรง
อ่
อ๋อ
<laughs> เขาก็จะไม่ค่อยได้มานั่งอ่านเท่าไหร่อะไรเงี้ย
า
อ่า
อ่าแต่ต้องถามพี่แนนนี่ว่าห่วงไหมถ้าเกิดตอนนี้
ถ้าอ่านอาจจะตกใจ
เออมีคนแบบว่า
แบบแฟนคลับสามีจะเพิ่มมากขึ้น
แล้วคนรู้สึกแบบโอ้โห
โอ้
ว้าว
เออ
ขอบคุณมากกว่าค่ะขอบคุณมากไม่ได้ห่วงอะไรเพราะก็รู้สึกว่าแบบเหมือนมีคนมาชื่นชอบเขาบางทีเราไปเดินกับเขาคนจำเขาได้จำเราไม่ได้
เออ ค่ะ
เยอะไหมเยอะไหม
ทำไม
เราเป็น
เยอะไหม
เยอะเยอะไหม
โจรอันดับหนึ่งนะ
ทำไม
เออเขาแสดงยังไงคะเขาแสดงยังไงสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็แบบบางทีไปเซเว่นไปอะไรเงี้ยอุ้ยหนูจำพี่ได้พี่มาจาก TikTok
เออ
แล้วนี่ก็พยายามมีใกล้ๆอย่างเงี้ย
เออ
จำไม่ได้
ทั้งที่ยืนคู่กันใน TikTok
ถามว่ารู้จัก GIRLY BERRY ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ถามไม่ถามยืนเงียบๆบ่อยนะ
เออค่ะ
หลังๆก็เลยแบบโอเคมาถ้าเกิดจะถ่ายคลิปอะไรเธอมาถ่ายกับฉัน
อืม อ่าอ่าแต่ว่าคอนเทนต์นี้มันประสบความสำเร็จแล้วได้เขียนบทใหม่ยังครับว่าจะแบบลูกเล่นอะไรเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม
เรื่อยๆเรื่อยๆ มีเรื่อยๆค่ะก็ดึงเขามาเรื่อยๆจนตอนหลังเขาก็เริ่มสนุก
อ่า สนุกเหรออ่า
ใช่
เรามีแผนการใช้ชีวิตคู่ยังไงครับแบบว่าหรือว่าให้น้องโตแล้วมีอยากมีคนเลยไหมหรือว่ายังไง
คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเนี่ยเป็นลูกคนเดียว
อ่า
เรา happy มากเรา
ค่ะ
ก็เลยอยาก
happy กับการเป็นลูกคนเดียวแล้วเคยมีเหมือนกันคนบอกว่าทำไมไม่มีอีกคนเขาจะได้เป็นเพื่อนกันแต่เราอ่ะอยากให้ลูกเป็นเพื่อนเรา
อืม
อ่า
อืม
เหมือนตอนนี้คือทุ่มเทเวลาให้เขาเต็มที่ทุกอย่างเลยก็เลยแบบ
จ้า
happy มากกับตรงนี้ยังไม่อยากที่จะแบบเหมือนปันใจ
อืม อ่
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิดก็
าแต่ถ้าปุ๊บปั๊บรับ
ใช่
ยังมี plan อยู่ไหมคิดว่าจะมีไหมคนที่สองหรือว่ายังแบบว่าไม่
โชคได้อยู่ไหมครับ
โดยส่วนตัวไม่มีเลย
คิดเลย
ไม่มี
ไม่มีเลย
แต่คุณสามีพูดอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเขามีน้องสาวไงคะ
เลย อ่
อ่า
เขาก็เลยแบบว่า
า
สะกิด
อยาก
สะกิดเลยเหรอ
หมายถึงสะกิดว่าอยากมีลูก
อ๋อ อ๋อ
คิดอะไรวะ
สะกิดถามว่าเออ
เออ
เอออยากมีไหมอย่างนี้เออ
อ่ามีถาม
แต่ถ้าเกิดปุ๊บปั๊บรับโชคพี่แนนนี่ก็ตามธรรมชาติใช่ไหมครับสบายสบาย
ก็น่าจะอย่างนั้น
เออ
แต่อันนี้ก็เลี้ยงน้องให้ดูแบบโตดูแลตัวเองก่อนใช่ไหมครับก็คงยังไม่มีคนที่สองตามมาเร็ว
ใช่ อยากให้ดีที่สุดตอนนี้ยังไม่เข้าโรงเรียนเลย
อ่า
ๆอืมก็ใช่ทำ
อืม
อาจจะ
ใช่
เด็ก
เป็นช่วงเข้าโรงเรียน
คือถ้าเกิดมีอีกคนนึงก็คือเริ่มใหม่อีกรอบนึงนะ
ค่ะเออ
อ่า
ก็ต้องดูแลหุ่นใหม่อีกรอบนึงนะก็แบบ
เออเออเออจ้ะโอเค
แต่คุณเรากลับมาเร็วดีกลับมาได้เร็วเหมือนกันนะกลับมาเป็นแบบ
กลับมาเร็วเหมือนกัน
นอยไงคะจริงๆจริงๆตอนแรกหลังคลอดอะเราก็ดูไว้เนาะว่าแบบเอ้ยเขาทำอะไรยังไงกันก็ออกกำลังกายพยายามกลับมาออกให้ได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะก็ตอนแรกวางไว้6
อืม
เดือนแต่มันไม่กลับมาเท่าเดิมใน6 เดือนมันก็ค่อยๆแบบใช้เวลาไป
อืม จ้ะ
แต่ตอนนี้กลับมาเท่าเดิมเหมือนตอนแบบยังไม่มีลูกนี่
เท่าเดิมเท่าเดิมแล้วค่ะแต่มันก็จะมีบางอย่างที่มันแบบเอ๊ะมันเปลี่ยนไปนิดนึงผิวหนังนู่นนี่นั่นเราก็ดูแลกันไป
เท่าเดิมแล้ว
นี่นานแค่ไหนนะมากกว่า6 เดือนกว่า
เกือบปีอะค่ะ
อ่า
คือ6 เดือนอะมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแต่ว่ามันไม่แบบ
อืม
เฟิร์ม
มันไม่ firm ใช่
อืมอันนี้พอใจไหมครับตอนนี้พอใจแล้ว
ก็พยายามให้มันดีขึ้นเรื่อย
อีกนิดนึงอ๋อ
ๆอืม
อ่ะโอเค
ๆเพื่อคอนเสิร์ต
เออโอเคขอบคุณครับพี่แนนนี่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ